สวัสดีครับไทเกอร์ม๊อพมหัศจรรย์นะครับ วันนี้เข้ามาดูแลลูกค้าแล้วก็มาเยี่ยมลูกค้านะครับ อยู่ด้านในนะครับโอ้พื้นค่อนข้างสะอาดมากเลยนะครับ อันนี้ หลวงพ่อซื้อผลิตภัณฑ์ของเราไปใช้แล้วนะครับอันนี้ก็วันนี้ก็เข้ามาเยี่ยมนะครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังเข้าไป service ด้านในครับผม ก็เลยเก็บบรรยากาศรอบๆมาให้ชมกันนะครับ ครับผม ด้านล่างเป็นพื้นกระเบื้องนะครับด้านบนเป็น พื้นไม้รองยูรีเทนนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปดูด้านอื่นกันบ้างนะครับ อันนี้ทีมงานกำลังเข้าไป ดูแลหลวงพ่อนะครับที่เป็นลูกค้าอยู่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันบ้างนะครับ พื้นสะอาดเลยนะครับ พื้นสะอาดมากนะครับแทบจะไม่มีฝุ่นเลย นะครับไทเกอร์ม๊อพมหัศจรรย์นะครับ ช่วยแก้ปัญหาเรื่องฝุ่นนะครับที่อยู่บนพื้นแล้วก็ คราบที่เกิดจากฝุ่นนะครับ หรือว่าคราบที่เกิดจากการใช้น้ำถูนะครับเมื่อใช้น้ำถูแล้วก็แก้ปัญหาไม่ได้นะครับใช้ไทเกอร์ม๊อพนะครับเป็นม๊อพถูแห้งนะครับ ฉีดน้ำมันหนึ่งครั้งใช้ไปเจ็ดวันละซักซักแล้วก็ ตากแดดนะครับให้แห้งสนิทแล้วก็ฉีดน้ำมันน้ำมันลงไปใหม่แล้วก็นำกลับมาใช้ได้เหมือนเดิม โอเคนะครับ อันนี้ก็ เป็นลูกค้าอีกหนึ่งท่านเดี๋ยวเราไปชมคลิปอื่นกันบ้างนะครับไปชมที่อื่นกันบ้างว่าจะเป็นยังไงนะครับสวัสดีครับ